สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็ครูอาจารย์แล้วก็น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เจอกับพี่เดียอีกแล้วเพจครูพยาบาลนะคะ วันนี้พี่จะมาเล่าเรื่องในในเรื่อง topic ที่ว่าเกณฑ์การตัดสินใจนะคะ เลือกเรียนสถาบันทางการพยาบาลว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรบ้างนะคะ ก็พบกันในเวลายามเย็นที่พี่ต้องขับรถกลับบ้านนะ วันนี้ก็พี่ก็จะมาเล่าต่อจาก อี พี ครั้งที่แล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งในเรื่องของการแนะแนวนะคะ การเรียนพยาบาลนะคะ ว่าเออถ้าน้องอยากเป็นพยาบาลเนี่ยน้องจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่ก็จะพูดถึงในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินใจที่จะเลือกสถาบันที่จะเรียน list มาเรียบร้อยนะคะ มองเห็นหรือเปล่า <laughs> นะคะเกณฑ์การตัดสินใจค่ะ ที่จะเลือกสถาบันที่เรียนอ่ะ มันก็มีหลายอย่างอ่ะนะคะ คือจริงๆแล้วอันเนี้ยก็คือเป็นเกณฑ์ที่พี่ list มาว่าเวลา เราเลือกที่จะเรียนอ่ะ เราควรจะพิจารณาด้านใดบ้างนะคะ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่ แล้วก็ แต่ละลำดับ ที่ที่พี่พูดอ่ะนะคะ ไม่ได้ไม่ได้สัมพันธ์กับว่าอะไรก่อนหรือว่าอะไรหลังนะคะ แต่ว่าก็จะเพื่อให้เป็นการแยก category ให้ง่ายขึ้นนะคะในส่วนของเกณฑ์การเลือกที่พี่ list มาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด เจ็ด อย่างก็คือในประเด็นของการเรียนฟรีนะ เรียนฟรีหรือเปล่า มีเงินเดือนไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูในเรื่องขององค์ประกอบด้านค่าเทอม ค่าหน่วยกิตนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนไปแล้วเนี่ย contact ทุนได้รับการศึกษาอะไรไหมนะคะ และอย่างที่สามก็คืออ่าสิ่งที่พี่คิดก็อาจจะเป็นในเรื่องของสถานที่ภูมิภาคนะคะ ที่จะมีผลกับการเลือกเรียนนะคะ รวมถึง ลักษณะของสถาบันที่น้องๆจะเข้าไปว่าเออน้องชอบ สถาบันที่เป็นรัฐหรือว่าสถาบันที่เป็นเอกชนนะคะ ซึ่งก็จะมีธรรมชาติเขาเรียกไงอ่ะจะมีลักษณะการเรียนการสอนที่ต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บรรยากาศในการเรียนก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มากนะคะ แล้วก็อย่างที่ห้าก็คือในการพิจารณาในเรื่องของหลักสูตรเนาะ บางคนก็อาจจะชอบหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรภาษาไทยค่ะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะอยากเรียนหลักสูตรสองภาษา หรือว่าหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์อย่างเงี้ย ก็มีให้เลือกเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่า ส่วนที่ถัดมาที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะที่ต่างกันเนาะที่ค่อยเล่าอีกทีแล้วก็อย่างที่หกก็คือในเรื่องของการจบมาแล้วอะค่ะจะมีงานทำหรือเปล่านะคะหรือว่าจบแล้วบางคนก็อาจจะอยากที่จะบรรจุข้าราชการเป็นข้าราชการไหมอันนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นที่จะต้องเลือกว่า เราจะอยู่สถาบันใดนะคะทีนี้อย่างที่เจ็ดสำคัญมากๆมากๆก็คือในเรื่องของคุณภาพสถาบันตรงเนี้ยพี่ว่ายังไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่นะคะซึ่ง เป็นข้อมูลที่เราสืบหาได้ค่ะแล้วก็ มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงว่าเราเข้าไปเรียนแล้วอะค่ะเราจะได้รับการ รับการ ยังไงอะสถาบันมีคุณภาพดีหรือไม่อย่างไรอะนะคะเพราะว่าคุณภาพสถาบันอาจจะเป็นตัวสำคัญมากเลยนะน้องๆที่จะเป็นตัวชี้ว่าในระหว่างที่เราเรียนนะคะจะได้รับการเรียนในหลักสูตรหรือในวิชาหรือว่าในสถาบันนั้นๆน่ะมีองค์ประกอบด้านอื่นๆที่จะช่วยให้น้องเนี่ย เป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าเป็นองค์ประกอบอื่นๆที่จะช่วย support ในระหว่างที่น้องเรียนพยาบาลไหมซึ่ง การรับรองตรงนี้ค่ะก็คือจะต้องผ่านการรับรองจากสภาการพยาบาลนะคะซึ่งสภาการพยาบาลก็จะทำหน้าที่ในการที่จะมา audit อะค่ะมาตรวจสอบ แล้วก็การันตีให้เป็นคุณภาพว่าจะต้องผ่านเกณฑ์สภาการพยาบาลนะซึ่งโดยทั่วไปมันก็จะมีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นจุดบอดเหมือนกันที่เราอาจจะเลือกเข้าไปด้วยสาเหตุใดๆแล้วก็ตามแต่ว่าพอเข้าไปแล้วอ้าวกลายเป็นไม่มีคุณภาพอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าเป็นสถานศึกษาที่ผ่านการรับรองจากสภาการพยาบาลก็จะมีคุณภาพ ผ่านตามเกณฑ์ขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะอาจจะแตกต่างกันที่จำนวนปีที่ได้รับการรับรองนะคะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันจะมีในช่วงรู้สึกจะประมาณห้าปีประมาณนี้ค่ะที่ผ่านมาก็จะมีในเรื่องของบางสถาบันที่แบบไม่ผ่านการรับรองของสภาการพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้สถาบันนั้นนะถูกปิดไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีผลเนาะทำให้อ่าเด็กๆที่ที่เรียนอยู่สถาบันนั้นๆนะคะจะต้องถูกยกย้ายไปเรียนที่ ที่ที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะงั้นในการเลือกสถาบันพี่ว่าเป็นเรื่องที่แบบเป็นข้อมูลที่หลายๆคนไม่รู้แน่นอนเนาะแล้วพี่ก็จะมาชี้ให้เห็นว่า คุณภาพสถาบันเนี่ยเราจะดูยังไงบ้างแล้วก็จะมีผลอย่างไรบ้างนะคะ